แค่มูลอยู่ไหนคะ
เนี่ย กลายร่างเป็นฝนแล้วเปียกโชกเลย
บอกเจอหิมะกลายเป็นฝนเฉยเลยอะ
อ๋อเป็นฝนเฉยเลยฝนตกค่ะ ไป
จิ๋วมาแล้วฝนตกมันเฉอะแฉะมันลื่นนะลื่นลื่น
ลื่นเด็กๆไม่ขึ้นไปเล่นแล้วนะลูก
ตกแบบตกจริงจังเลยนะ
อ่ะ
แย่แล้ว
แต่มันก็อาจจะมองลงมาสวยนะมันเป็นแบบ หมอกหมอกเมืองในหมอกไง
<laughs> ปลอบใจตัวเองเหรอ
เออ
เดินทางนี้นะ
ไปทางนี้อ่ะ
<laughs> อาทิตย์ เป็นไงที่นี่สวยไหมลูก สวยอ่ะเอื้องเลย สวยไหมคะเจ๊เกียว
ไม่อะ
ไม่อ่ะ <laughs> อ้าวจะมาเป็นท่อน้ำทิ้งป่ะคุณแม่มีปลาอยู่ด้วยอ่ะ ไม่มีปลาอยู่ด้วยอ่ะ
ฝนตกก็สวยไปอีกทีนึงเอ้ยอีกแบบนึงนะคะ
แบบแปลกๆอ่ะ
แบบมีหมอกไงบนเขาหมอกเต็มเลยนี่ดูดูดู สี่เอ้ยไม่ใช่ไม่พอโอเคต้องคืนลงมาเพราะมัน10และแลกเหรียญขอโทษนะ
นี่มาทำอะไรคะแคมุน
แลกเหรียญเพื่อที่จะหยอดมัน 1,000 เยนนะได้แต่เหรียญ100 1 2 3
ตอนนี้เราเอาของมาฝากที่ล็อกเกอร์นะคะ
นี่นะคะอยู่สถานี รถบัส Shirakawa ก็เอาของฝากแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นจุดชมวิวเพราะ
ใช่ค่ะ
1,000 เยนเราก็หยอดไป10 อัน 1 2 3
ปฏิหลบมาลูกหลบเด็กๆหลบ
4
อ่านลูกอ่ะปาร์ตี้หยอดกันหนึ่ง
มา
5หมุนทางนี้ หมุนทางนี้ลูก
โอเคเรียบร้อย
ยัง
เก็บไว้ที่
อ๋อโอเคมา ตอนนี้เรากำลังนั่งรถบัส shuttle bus ขึ้นไปบนจุดชมวิวค่ะ
แม่สีเหลืองสีดำ ใส่ไม่ได้ได้แค่นี้
อันนี้เป็นขึ้นรถบัสมา shuttle bus ผู้ใหญ่200 เยนเด็ก100 เยนนะคะ
มาทำอะไรกันคะ
มาดูวิว
เอาจ่ายเลย
เดินไปทางไหนเราต้องตามฝูงชนไปนะเดี๋ยวหลง
นี่เด็กๆไปแล้ว
เด็กๆมาเร็วเร็วเร็วไม่ทัน
จะดึงให้นะ
วิ่ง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 
ขึ้นมาถึงจุดชมวิวแล้ว อากาศก็คลุมมากเพราะว่าฝนตกแต่มันก็สวยไปอีกแบบนะดีกว่าไม่มีฝนปะ
หา
เพราะว่ามันจะมีหมอกขาวๆไง
พูดจริงอ่ะ
ได้บรรยากาศถ้าเกิดว่าดำๆขาวๆเฉยๆไม่มีหมอกเนี่ยมันจะไม่สวย
เหรอ
ปลอบใจตัวเอง
โพสท่าถ่ายรูป ต้องเร็วนี้ค่ะเร็วนี้ค่ะ
เขาไม่เคยเห็นเอาคลิปให้เขาดูก่อน
<laughs>
นี่ค่ะ มัน1,500 เยน
เท่ากับ
ได้เท่ากับประมาณ 500 บาท
500 บาท
500เนี่ย500 เนี่ย
แพงอ่ะ
แต่ว่ามันมีอันนี้ด้วยให้เป็นที่ระลึกอ่ะเอาไปตั้ง
เอาไปก็ไปทิ้งอ่ะทำมัน
นั่นน่ะสิไม่เอาเนาะ
อืม
ควันออกปาก
ไหนเอ๋พ่นสิครับ เออ
เห็น
เออเยอะจริงด้วย
เยอะมากตอนนี้ประมาณ 10 โมง เอ้ย 9:40 เองอะเราต้องนั่งรถเที่ยว 11:45 ถ่ายรูปเสร็จก็ขึ้นรถกลับแล้วค่ะ มาแป๊บเดียวตอนแรกนึกว่าจะอยู่วันนี้นานๆไงถ้าเกิดว่า
จริงๆแบบขึ้นมาครึ่งชั่วโมงก็พอนะ
จริงๆนึกว่าถ้าวิวสวยแบบมีหิมะมันจะต้องถ่ายนานไงตอนนี้นะคะลงมาจากข้างบนจุดชมวิวเราก็จะมาที่วาดะเฮาส์วาดะเฮาส์ก็คือบ้านวาดะค่าเข้า300 เยนเด็ก150 เยนอันนี้ค่ะอันนี้ข้างหลัง
เสียตังค์ด้วยเหรอ
เสียตังค์ด้วยมันเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ก็คือเป็นบ้านโบราณนั่นแหละเป็นบ้านกัชโชโบราณ ซึ่งอย่างที่เราอยู่ก็เป็นบ้านโบราณนะแต่ข้างในอ่ะเขาได้รับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทันสมัยมากมีห้องน้ำห้องนอนแบบส้วมแบบที่มันเป็นอัตโนมัติอะไรหมดแล้วไงอันนั้นคือปรับปรุงแล้วแต่อันเนี้ยเขาจะยังคงแบบโบราณอยู่ว่าเมื่อสมัยก่อนเขาอยู่กันยังไงจริงๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะเข้าไปดู 1,500 1,500กับ แต่เดี๋ยวแม่ พิมใส่ถุงเท้าก่อนสิลูก คืออันเนี้ยใช่ไหมที่มันอยู่บนเตาอ่ะมันคืออะไรไม่รู้มองไม่เห็นอะข้างบนเห็นไหม
มันก็เหมือนเป็นไม้ธรรมดานะ
เมื่อวานเหมือน
ป้าวางของไว้เก็บอะแต่
อ๋อวางของใช่ป่ะ
ว่าตรงเนี้ยมันต้องมีประโยชน์อะไร
ไม่รู้อ่ะ
ไอร้อนลงหรือเปล่า
ไม่รู้อ๋อ
ขอให้ความร้อนไม่ลอยตัวขึ้นไปมั้ง
ร้อน ให้มันกระจายออกอย่างงี้ป่ะ
อืม
อันนี้ก็เหมือนบ้านป้าที่เราเข้าไปเลยอ่ะ
อืมใช่เหรอคะ
เหมือนบ้านป้าเลยไหม
เหมือนเหรอคะไม่เหมือน
เสื่อตาตามิแต่ว่า
ไม่แต่ดูประตูหน้าต่างมันสวยกว่านะข้างบน
มันสวยกว่าเพราะว่าบ้านป้าจะเป็นแบบเหมือนบ้านชาวบ้านอันนี้อาจจะเป็นบ้าน
บ้านไฮโซเหรอ
ไฮโซนิดนึงแบบประตูมันจะเป็นสวยๆเห็นไหม
อืม จะเป็นรางไม้อะประตูเขาเห็นป่ะไม่ได้เป็นรางแบบสแตนเลสอะไรเงี้ย
รางไม้ใช่ ไม่ได้เป็นรางใช่แล้วเวลาเลื่อนมันจะเลื่อนยากเหมือนกันนะ
อืม
เป็นมุมไหว้พระ
โอ
เป็นพ้ระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมหรือเปล่า
เขาเน้นแบบทองทองนะ
อืม
อะไรกันเตอ
โอ้ย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น2บ้านนี้มีชั้น2ไว้ค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
แต่ต้องต่อคิวนิดนึงนะบันไดมันแคบ ต่อคิว
จิ๋วก็เขียนว่าอะไรเห็นไหม
เขาบอกว่าให้ถือรองเท้าเดินขึ้นไปเพราะว่าพื้นมันลื่นถ้าใส่รองเท้าจะลื่นล้มหัวแตก
โหยบันไดชันมากอ่ะ
ต้องถือรองเท้าขึ้น เอาพี่เอามาซ้อนไปเลย จับไว้ด้วยลูกเดี๋ยวตรงที่เดียวนะไหมพี่
นี่มีชั้นลอยกับชั้นบนนะเห็นไหม
ขึ้นไปมีอีกสอง
สนใจเลยค่ะ
ชั้นข้างบนก็จะเล็กๆอ่ะเหมือนไว้เก็บของอะไรอย่างงี้
โห อืม
เหมือนห้อง
ก็คือชั้นลอยนั่นแหละเป็นชั้นลอย
คือเป็นห้องใต้หลังคาเลยนะ
Amazing มากค่ะขึ้นมา
ดูดิ เขาเป็นโครงสร้างไม้แล้วเอาเชือกผูกเอา
เออ
ใช้เชือกผูก
เชือกล้วนๆเลยอ่ะไม่ใช่เล่น
เชือกล้วนๆใช้เชือกผูก
Oh my gosh
ถ้าหนูตัดเชือกนี้บ้านถล่มเลยนะ
เอา ถ้าเชือกขาดบ้านพัง
เฮ้ยจริงๆอ่ะคุณแม่เขามัดหย่อนหย่อนหย่อนนะนี่ข้างบนยังมีอีกชั้นนะคุณแม่เห็นไหม
นี่เหรอ
เนี่ย
อ๋อเอาไว้เก็บของมั้ง
แล้วมีบันไดเนี่ยบันไดขึ้นไปได้เห็นไหม
เอาไว้เก็บของเหมือนบ้านทิเบตอะที่แบบเก็บพวก
อืม โหยถ้าเป็นบ้านหนูว่าจิ๋วสนุกเลยนะขึ้นไปอยู่แบบเนี้ย คุณแม่ถือว่าเป็นบ้านที่ขนาดใหญ่มากนะเห็นไหม
บ้านใหญ่มาก
โอ้ย
เราลงไปก่อนเลยนะ
จะถล่มแล้วระวัง
จะลง เขาจะไปกระแทกมันทำไมอ่ะ มันมีแบบนี้ด้วย
หืม
มองลงมาเห็นข้างล่าง เห็นปะ
โอ้โหเป็นระแนง
กลัวหนูว่าหนูลงดีกว่าไหมคุณ
Space
ทำไม
ลุงเขาอาละวาดไปทั่วเลย
เขาอาละวาดไปทุก
เออเขาทุบไปทั่วเลย
คนจีนทุกเขาต้องการทดสอบความแข็งแกร่งอะปังปังปัง
อืม
แล้วถ้าเกิดว่ามัน เดี๋ยวบ้านถล่ม
ไม่เป็นไรหรอกบ้านแข็งแรง
ไม่ มา พันสวยตก
มา
วิวสวยมันไหมเจียวดีหน้าต่างบ้านนี้
เยอะไม่สวยค่ะ
เนี่ยมาถ่ายรูปตรงนี้สวยมาถ่ายรูป
อืม
อยากให้ประเทศไทยเป็นแบบนี้ค่ะ
อือหือมีหิมะเหรอ
จะอยู่
โดยหนาวแบบนี้แต่มีหิมะอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เขาทำปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเหรอใช่ไหม
เหรอ
ใช่ เนี่ยเป็นแบบกินใบหม่อนอ่ะเป็นไหมอะค่ะข้างบนก็มีรังไหมเต็มเลย เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมรังไหม ยายเขามีที่ทำไหมอย่างเงี้ยเขาเอาไปต้มแล้วก็ทำอย่างนี้เหมือนบ้านเราเลยเหมือนที่ไทย
อืม เออ
ฝนตกแรงขึ้นเลยอ่ะ เม็ดใหญ่มาก เดี๋ยวเดินถ่ายรูปตรงนี้นิดนึงแล้วก็กลับเข้าไปในร่มดีกว่าตกแรงมากเลย เดี๋ยวเราจะนั่งรถบัสจาก Shirakawa ไปลงที่คานาซาวะนั่งชั่วโมงครึ่ง678 นั่งเหรียญ67 AB
ไม่หรอก
เจอกันที่อะไรกากากานะคะพี่บ้าน
คานาซาวะ
ฮะ
คานาซาวะ